สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel มาครับมาครับ เมนูบ้านๆครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ ปลาหมึกผัดน้ำดำครับ ดำแค่นี้นะครับ ดำเรือๆครับ ถ้าดำข้นๆอย่างนั้นต้อง ไม่รู้ครับทำยังไงครับข้างหน้าจะใส่ขี้มันเยอะครับ อันนี้ผัดทั้งตัวทั้งขี้เลยครับ มันดำแค่นี้เองครับ เอาครับเรียวๆเลยนะครับไม่มีสีมีสันแล้วครับ เอาแบบกินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆครับกับข้าวบานๆครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันครับ ใครรับชมอยู่จังหวัดไหนก็ทักทายเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ รับชมกันตอนกี่โมง2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้ครับ มาครับแซ่บๆด้วยกันครับ โอ้ย
อะไร
มันเขย่านะแก
ว่า นะ แล้วทำไมไม่ไปเรียนอ่ะ
ไม่มีน้องครับ เอาตัวใหญ่ๆโอ้ยอันนี้ไม่มีหัวไป น้ำมันก็นัวครับ หรือเปล่าครับ หอมชะ ตัวละคำเลยครับตัวนี้ อะไรไม่เล่น
ไม่ใช่อ่ะมันเป็นไอ้นี่ หมาเจ็บ
เห็นข้อตัวเอง ใครที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเด็กตาดด้วยนะครับ
มีขายด้วย อร่อย ถ้ามาเอามากินตั้งแต่ตอนนั้นน่ะนะน่าจะสดๆนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กตาดด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ การน้ำหยอดเลย
อืม อืม
เป็นเรื่องแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหมีไข่ด้วย ดูครับ เอาก่อน นี่ เดี๋ยวไข่ออกมาให้ดู นี่ไข่ครับ หมึกผัดน้ำดำมีไข่ด้วย เป็นบางตัวครับ <laughs> มาครับ นี่น้ำราดเข้าไป ฟิน ไม่เคยกินนะครับ ครั้งแรกครับ หมึกผัดน้ำดำครับ อย่างเงี้ย เป็นๆเนี่ย หรือเปล่า
ไม่ได้
เคยกินแต่ หมึกต้มน้ำดำครับ หมึกกระดองต้มน้ำดำครับ แล้งมากี่วันแล้ว ตกหยุดๆครับฝนครับจังหวัดตราดครับ
อืม
มีหัวก็ได้ครับ หัวมันกับลูกตามัน texture ดีนะครับกรึบกรึบ ฟินเวอร์ ต่อได้เหรอ
อืมบอกแค่นั้นก็พอแล้วแล้วเป็นหมากเก็บ เคยเห็นไหม
เคยเล่นแต่หนูเคยเห็น หนูเคยเห็นแล้วหนูก็ชอบเล่น ที่นั้นก็คือแสง มันเป็นไฟ เวลาห้องเรียนเรามืด
น้ำออกจากหมึกนั่นเลยน่ะ
อืม
เห็นกรอบด้วย ขนาดตัวน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
จ้ะ
มีไข่เฉย
จ้ะ
ดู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  ทีเด็ดเลย มีไข่ด้วยครับ กินไป มาครับ ตัวสุดท้ายครับ ทั้งตัวเลยครับ มา ไม่ต้องไปที่รีตองครับ ซัดมันคำใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ดู หัวสองตัวหนึ่งครับ เยี่ยม กรอบ อร่อย ของแท้ ตื่นอะไรไม่รู้ หมึกต้มน้ำดำก็ รสชาตินี้เลยครับ แต่ไปต้มในหม้อ ครับ หอมใส่หัวหอมครับ รสชาติเดียวกับหมึกผัดน้ำดำเลยครับ แต่ต้องเป็นหมึกกระดองครับ อร่อยครับหมึกกระดอง จะมีไข่มีมันเต็มกระดองครับพ่อแม่พี่น้อง เอาครับ กินเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด <coughs> subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยนะครับ ดิ้งดิ้งดิ้ง